ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนการล้างเมล็ดนะครับเมล็ดชนิดนี้ครับเราต้องเวลาเก็บเราต้องมาหมักไว้ก่อนนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับถ้าไม่หมักไว้เราจะล้างยากมากครับเพราะว่าในเนื้อของมันอ่ะมันจะมีเป็นแบบเมือกๆครับเหนียวมากเลยครับเราจะขยี้จนกว่าเนื้อ ผลของเมล็ดนี่นะครับสะอาดนะครับจากนั้นเราใส่ถังก่อนนะครับเพื่อที่เราจะเอาเปลือกนะครับลอยเปลือกออกอีกทีหนึ่งนะครับคือเมล็ดที่มันจมอ่ะมันดีนะครับที่ลูกที่มันลอยมัน เป็นผลเมล็ดเสียครับแล้วก็ลีนเอาเปลือกออกก่อนนะครับ ขั้นตอนการล้างเมล็ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไปผึ่งไว้นะครับ แบบที่โล่งๆเนาะไม่ต้องให้โดนแดดจัดนะครับ ประมาณวันหนึ่งนะครับ ให้น้ำแห้งก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นเราเพาะมันจะขึ้นรานะครับมันทำให้ตัวอ่อนข้างในเมล็ดตายนะครับ สดุการปลูกนะครับเราจะใช้ดินธรรมดาเนี่ยครับยิ่งได้ดินจากป่ายิ่งดีนะครับเพราะมันจะมีสารอาหารเยอะครับเราตักดินใส่นะครับเกลี่ยดินให้ทั่วหลุมเลยนะครับทั่วถาดเลยนะครับแล้วก็เราก็เคาะหน่อยหนึ่งครับเพื่อให้ดินนั้นลงถึงก้นหลุมนะครับจากนั้นก็เอาเมล็ดนะครับหยอดใส่ตรงกลางหลุมเลยนะครับทีนี้เราจะเริ่มกดเลยนะครับกดไม่ต้องลึกนะครับให้มันแบบเอาดินท่วมนะครับถ้ากดลึกไปเดี๋ยวเมล็ดอาจจะเน่านะครับแล้วกดให้มันแบบจมๆก็พอครับแล้วก็เอาดินนะครับโรยๆบนเมล็ดนะครับบางๆนะครับไม่ต้องหนาครับ จากนั้นเราจะเขียนนะครับแท็กนะหรือป้ายชื่อนะครับเราจะเขียนชื่อของเมล็ดที่เราเพาะนะครับกับวันที่เราเพาะครับเราจะได้รู้ว่าเพาะวันไหนจากนั้นเราก็ยกไปไว้ที่เบนนะครับที่เราจะไว้นะครับ เวลาเพาะเสร็จต้องรดน้ำนะครับ การย้ายกล้านะครับก่อนเราจะย้ายกล้าเราต้องมีส่วนผสมกันนะครับ1มีดินนะครับ2เปลือกถั่วครับ3ขุยมะพร้าวส่วนผสม3อย่างนะครับเราจะใช้ดิน2ส่วนนะครับ เปลือกถั่ว1ส่วนขุยมะพร้าว1ส่วนนะครับจากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันนะครับเราก็จะนำกล้าครับย้ายลงถุงดำนะครับต้นกล้าที่สมบูรณ์ที่เราจะย้ายได้นะครับคือว่าจะมีใบแท้ของมันนะครับประมาณ2คู่ขึ้นไปนะครับจากการดึงต้นกล้านะครับถ้าจะให้ดีนะครับเราต้องให้ดินติดที่รากด้วยนะครับสักนิดนึงครับจากนั้นย่อนลงนะครับให้อยู่ตรงกลางถุงนะครับแล้วตักดินใส่ ให้เต็มครับอีกรอบหนึ่งฮะ ส่วนผสมที่เราผสมนี่นะครับเปลือกถั่วกับขุยมะพร้าวนะครับเปลือกถั่วนะครับมันจะทำให้มีออกซิเจนนะครับน้ำไหลเวียนดีเนาะขุยมะพร้าวมันจะเก็บกากน้ำได้ดีครับ มาให้อุ้มน้ำ ขั้นตอนนี้นะครับคือการดูแลต้นกล้าในเรือนเพาะชำนะครับการดูแลนะครับในเรือนเพาะชำเนี่ยครับเราจะยกดูประมาณ 4-5 เดือนนะครับเราจะไล่ยกดูครั้งหนึ่งนะครับ รากมันจะลงพอดีเราก็ดึงดูวัชพืชนะครับวัชพืชออกก่อนนะครับจากนั้นเราก็ตัดแต่งกิ่งนะครับไอ้ใบที่เราตัดนะครับเราเหลือไว้ให้ประมาณสัก 4-5 ใบนะครับแต่บางทีบางชนิดน่ะมันจะเป็นโรคเนาะเราตัดหมดเลยเดี๋ยวมันจะแตกใหม่ครับถ้าเราไม่ตัดเนี่ยไอ้เป็นเพลี้ยเป็นโรคเนี่ยมันจะแบบลามชนิดเดียวกันครับหมดนะครับจากนั้นตัดแต่ง ถ้าดินมันน้อยไปนะครับ เราก็เอาดินนะครับเติมเข้าไปครับเติมให้เต็มเลยนะครับครับเหมือนเราย้ายกล้าใหม่ๆนะครับการเรียงลำดับต้นนะครับ เราจะเรียงจากสูงลงไปต่ำนะครับเพราะว่าถ้าเราจะเอาแบบค่ากันเนี่ยมันจะได้แสงไม่เท่ากันนะครับมันจะทำให้ต้นเล็กตายได้นะครับ จากนั้นไปอีกประมาณ 4-5 เดือนเรามายกดูอีกครั้งหนึ่งครับ